สารใบเฟิร์นหลังมีข่าววงในเลิกนายณภัทรแล้วนะคะ ขอบคุณคอมเมนต์ในไลน์นะ เอ่อก่อนที่เราจะมาพูดถึงปรัชญาความรักกับครูถามอย่างนี้ก่อนว่า ก่อนที่เราจะไปเที่ยวสงสารใครต่อใครอะค่ะ เราเอาอะไรไปสงสารเขา ชีวิตเรากับชีวิตเขาเนี่ย เราอาจจะมีเรื่องให้น่าสงสารมากกว่าเขาอีกนะ เอ่อถ้าเราจะมานั่งสงสารเรื่องใครเลิกกับใครในมุมมองความรักเนี่ยครูอยากให้ทุกคนมองมิติอย่างนี้ ในเวลาเนี้ย มีหลายคนกำลังขอกันเป็นแฟน ในเวลาเดียวกันมีหลายคนกำลังบอกเลิกกัน ในเวลานี้มีหลายๆคนกำลังสูญเสียคนรักไป อาจจะตายจากกัน อาจจะ เอ่อเดินทางไปทำงานไกลหรือจะด้วยอะไร และมีใครอีกหลายๆคนกำลังเดินทางมาเพื่อพบเจอกัน เพราะฉะนั้นทุกๆมิติของคำว่าพบเจอหรือแยกย้ายอะค่ะ มันไม่มีคำว่าน่าสงสารเลย เมื่อไรก็ตามที่เราเห็นใครทำอะไรแล้วเราบอกว่าสงสารจังนู่นจังนี่จัง เรากำลังพันผูกหรือเรากำลัง รัดกอดสิ่งนั้นเป็นของเรา หรือเราเอาความรู้สึกไปเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ยึดมั่นถือมั่นกับมันนะคะ แต่มันไม่ใช่เรื่องของเรานะ เราไปยึดมั่นถือมั่นของมัน ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของคนอื่นเหมือนกระแสคู่จิ้นหรืออะไรเงี้ย แล้วเราไปอินโอเวอร์มากๆ หรือว่าเรามักจะเห็นแฟนคลับดารามักจะทำอะ มาสุดท้ายเราอะเป็นทุกข์ และถ้าวันหนึ่งอะมันมีเรื่องบางเรื่องเกิดขึ้นในชีวิตของเราอะค่ะ เราจะอยู่ไม่ได้เลย ขนาดเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของเราเรายังแบบรู้สึกแค่ขนาดนั้นน่ะ นึกออกปะ เพราะวันนี้เราจะไปเที่ยวสงสารใครอะค่ะ เราต้องกลับมาที่ตัวเราก่อนว่า เรามีเรื่องให้น่าสงสารมากกว่าเขาหรือเปล่า อย่างน้อยๆอะ ใบเฟิร์นเนี่ย ถ้าเท่าที่กู เอ่อ เข้าใจประวัติของเขานะคะ เขาเป็นนางเอกร้อยล้านนะ มหาบ้านเขาเนี่ย แปดสิบล้านนะคะ แล้วไอ้มิติของการเลิกรา มันเป็นเรื่อง เรื่องธรรมชาติมากๆเลย มันเหมือนเป็นการที่เราทานข้าว และตื่นเช้ามาก็ปวดอึแล้วก็ไปอึอ่ะ มันมีช่วงเวลาที่เราโอ๊ยปวดท้องอึใช่ไหม แต่แป๊บเดียวเมื่อเราอึแล้วมันก็หายไป ความรักการอกหักมันคือการเรียนรู้ ครูมักจะพูดเสมอไม่ว่าจะเป็น ความสัมพันธ์ไหนก็ตาม จงให้บุคคลที่เข้ามาในชีวิตเป็นเหมือนหนังสือหนึ่งเล่ม หนังสือบางเล่มอ่านแล้วดีเราซื้อเก็บไว้ หนังสือบางเล่มอ่านแล้วไม่ดี เราก็มักจะไม่เก็บมันไว้หรืออาจจะแบ่งแจกจ่ายไปให้ผู้อื่นได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าครูให้มองเรื่องของการเลิกลาไม่ว่าจะคู่ไหน คู่รักดารานะคะ ครูคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องที่ต้องโฟกัส แต่มันเป็นเรื่องที่เราจะเรียนรู้หนังสือเรื่องราวของคู่รักคู่นี้มาสอนในชีวิตเราไม่พบเจอหรือมีจุดจบแบบนั้นอย่างไรมากกว่าค่ะ